กราบเรียน ท่านประธานประชาชนชาวหลักสี่ และจตุจักรที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยมาเชียร์ใจเบอร์สามครับ ท่านประธานที่เคารพครับพี่น้องที่นั่งอยู่ในห้องประชุมของเราในขณะนี้ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหลักสี่และจตุจักรทุกคนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่หลักสี่ ที่จตุจักร ขับรถมามองเห็นแต่ป้ายเบอร์สามใช่ไหมครับ ป้ายเบอร์อื่นมันไม่มีแสงมันเข้าตาไม่ได้เลย
อยู่บ้านนะ
พี่น้องที่เคารพครับ ฟังคำถามผมให้ดีนะครับ ผมจะถามท่านว่า ใครอยากให้นายกลุงตู่อยู่ต่อขอเสียงดังๆเลยครับ
สามร้อย
ก็บอกให้ฟังให้ดี เอาไหม ตั้งใจฟังนะคุณหนูตรงนั้นเนี่ยไม่ถึงสิบแปดทั้งนั้นเลยน่ะ โอ้โหอีกสิบแปดที่แปดสิบทั้งนั้น ใครอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อขอเสียงเลยครับ เออ ใครอยากให้ลุงตู่และลุงป้อมกลับบ้านไปเลี้ยงหลานขอเสียงดังๆหน่อย อย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าใจตรงกัน พี่น้องที่เคารพครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่นั่งอยู่ในห้องประชุมใหญ่ณห้องประชุมหลักสี่จตุจักรแห่งนี้ ผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ครับว่า เมื่อวานนี้ คนที่เป็นผู้สมัครบอกว่าเดี๋ยวผู้ช่วยจะมาช่วยหาเสียงของพรรคที่เรารู้จัก แกชื่อลุงป้อม ไม่เป็นไรครับแกมาช่วยหาเสียงคุณหมอชลน่านก็ได้บอกไปแล้ว แต่ท่านประธานที่เคารพครับท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพครับผมมีเหตุผลหลายประการที่อยากจะเชิญชวนท่าน ให้เลือกพรรครัฐบาลครับ ฟังให้ดีนะครับผมอยากจะเชิญชวนท่านให้เลือกพรรครัฐบาลครับ ถ้าไม่แน่ใจที่ผมเชิญชวนแล้วก็กรุณากดไลค์เบอร์สามทันทีนะครับแต่ลองฟังดูก่อน ประเด็นที่หนึ่งครับพรรครัฐบาลในช่วง หลายปีที่ผ่านมาอีก สามสี่ เดือนข้างหน้านี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครบแปดปีแล้วนะครับ ลืมหรือยังครับเพลงที่เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน ฟังตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นพอตอนเย็นก็ได้ฟังอีกรอบตื่นมาตีสามละเมอเมียบอกจะทำตามสัญญากับเมียคนไหน พี่น้องที่เคารพครับ เหตุผลที่ผมอยากจะบอกท่านว่า ท่านควรจะเลือกพรรครัฐบาลที่ลงสมัครใช่หรือไม่ท่านลองฟังเลยครับ อย่างน้อยท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับที่อยู่ที่นี่ รัฐบาลก็ได้กรุณาทำให้พวกท่านนั้นเป็นไฮโซขึ้นมาทันทีในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ เพราะท่านได้กินข้าวผัดกะเพราหมูสับจาก ยี่สิบห้า บาทเป็นจาน ห้าสิบ บาททันที ไฮโซไหมนะครับ ประเด็นต่อมาครับ เราเคยเห็นแต่ลิง เราเคยเห็นแต่ลิงจักจักรักจริงๆเราก็เห็นแต่ลิงแต่เราก็เคยเห็นลิงกินกล้วยใช่ไหมครับ รัฐบาลชุดนี้ก็ทำให้เห็นว่าสสก็กินกล้วยได้ ถ้าไม่มั่นใจเลือกพรรครัฐบาลไปเลย พี่น้องที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า รอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้นะครับเรามีนายกรัฐมนตรีรวมกัน ยี่สิบแปด คน รัฐบาลชุดนี้ทำอะไรที่เป็นนโยบายให้กับพี่น้องประชาชนมีความสุขและหาเงินได้เข้าในกระเป๋าได้มากบ้างครับ วันนี้คืนนี้ตื่นมาก็ พรุ่งนี้จะกู้ยังไงดีวะ ถ้ากู้แล้วมันจะด่าไหมวะเคยด่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ไว้เยอะ พี่น้องที่เคารพครับผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ว่า ท่านจำฉายาที่ผมอภิปรายในสภาได้ไหมครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับ ฟังแค่นี้แล้วเหมือนจะดีใจ ถ้ามั่นใจอยากให้เป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็เลือกพรรครัฐบาลไป แต่ถ้าไม่มั่นใจก็เลือกพรรคเพื่อไทยทำทีไรรวยทั้งแผ่นดิน พี่น้องที่เคารพครับ ของดีไม่ต้องอธิบายเยอะ แต่มันเห็นมาโดยตลอดว่ารัฐบาลพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงเพื่อไทย เมื่อใดเป็นรัฐบาลเศรษฐกิจดีขึ้น แต่มายุคพลเอกประยุทธ์โอเคไหมครับ มายุคพลเอกประยุทธ์โอเค โอเคแปลว่าอะไรครับ ก็ตกลงทุกด้านไง พี่น้องที่เคารพครับ ฉายาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการกู้แต่ละครั้ง สมัยก่อนด่าพรรคเพื่อไทยด่ารัฐบาลโอ้ยกู้มาแจก ทุกวันนี้เป็นไงครับ แจกอย่างเดียว หาเงินเข้าประเทศเป็นไหมครับ เดี๋ยวเย็นสั่งปิดเดี๋ยวเย็นสั่งเปิดเดี๋ยวเช้าสั่งปิดตีสี่สั่งเปิดผับบ้างเปิดร้านอาหารงงจนกินไม่ถูกแล้ว พี่น้องประชาชนทุกวันนี้ทำธุรกิจร้านอาหารต้องเตรียมแก้วกาแฟไว้ใส่สุรา ถามว่าเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้พี่น้องจะดื่มสุราแต่วิธีปฏิบัติของรัฐบาลนั้นสร้างปัญหามาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกกับท่านอย่างนี้ว่า ฉายานักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะ ฝีมือล้วนๆฝีมือล้วนๆดูเสียงต่ำเสีย ฝีมือล้วนๆนะจ๊ะ และฉายาต่อไปนี้ท่านจะได้นะครับก็คือนักกู้แห่งมหาเอเชียบูรพายิ่งใหญ่ไหมครับพี่น้อง นายกรัฐมนตรีไทยจะมีฉายาใหม่เป็นนักกู้แห่งมหาเอเชียบูรพาเพราะทำนโยบายมาตั้งแต่คสช.จนถึงปัจจุบันจะแปดปีแล้วเจริญหัวหัว พี่น้องที่เคารพครับนั่งอยู่ที่นี่ทราบไหมครับว่า อีกไม่ถึงสองเดือนนะครับรัฐบาลจะต้องเอาพระราชกำหนดกู้เงิน เข้ามาในสภาอีกครับ พี่น้องที่มีสตังค์เนี่ยนะครับเวลาท่านจะไปกู้ท่านเอาทรัพย์สินหนึ่งร้อยบาทไปเนี่ยเขาจะให้กู้ได้ไม่เกินหกสิบบาท รัฐบาลคณะรักษาความสงบคสช.ก็เขียนกฎหมายไว้เช่นนี้ครับ เขียนล็อกไว้เพื่อจะดัดสันดานพรรคการเมือง ไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีและไปกู้เกินเพดานเงินกู้ไม่เกินร้อยละหกสิบครับคสช.เขียนไว้นะครับ แต่พี่น้องที่เคารพครับทราบไหมครับว่ารัฐบาลคสช.ที่แปลงร่างเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะเข้าขอสภากู้เงินเกินร้อยละหกสิบครับพี่น้องปรบมือกับนี่ท่วมหัวของพวกเราเลยครับ มีความสุขจริงๆ ตื่นมานี่ท่วมหัวเฉย นี่ยังนึกไม่ออกเลยนะครับว่าเกิดสองชาติแล้วจะใช้หนี้หมดหรือเปล่า พี่น้องที่เคารพครับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเวลาทำนโยบายออกมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคคนกรุงเทพมหานครต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น มันทำจริงและผลมันออกมาจริงๆครับ และมันทำให้พี่น้อง มีความสุขทุกคนครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ล่าสุดนะครับ ที่ผมอธิบายไปถ้าท่านมั่นใจท่านก็เลือกพรรครัฐบาล แต่ถ้าไม่มั่นใจเลือกเบอร์อะไรครับพี่น้อง เพราะว่าเบอร์สามมันน่ารักมันหล่อกว่าประยุทธ์เยอะ เอายืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย โอ้โหนี่ แค่ยืนยังไม่พูดอะไรสาวยังกรี๊ด มันไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หน้าตาอย่างเดียวพี่น้องที่เคารพครับมันฝีมือล้วนๆ เป็นคนหนุ่มไฟแรงทำงานกับผมตอนสมัยเป็นผู้แทน กระทู้ถามสดกระทู้ทั่วไปญัตติในการแก้ไขปัญหากับพี่น้องชาวหลักสี่สมัยก่อนเป็นหลักสี่ดอนเมืองตอนนี้เขามารวมหลักสี่จตุจักรพี่น้องจตุจักรที่ฟังอยู่ทางโทรทัศน์หรือทางเฟซบุ๊กก็กรุณากาเบอร์สามทันทีเพราะสุรชาติเทียนทองใช้ได้ พี่มีเบอร์ไหม มีไลน์ไหมครับผมอยากขอไลน์พี่เหลือเกิน น่ารักอ่ะ คนที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่เห็น พี่คนนี้อายุประมาณสักสิบแปดย่างยี่สิบ หน้าตาเป็นคนผู้รักประชาธิปไตยสวยงามคิ้วโก่งมีหูซ้ายข้างเดียว เพราะอีกข้างเป็นหูขวา พี่น้องที่เคารพครับ ผมกลับเข้าประเด็นหน่อยนะพี่ ผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ครับว่า อย่าไปว่ารัฐบาลลุงตู่มาก จริงๆเขาก็มีความน่าภูมิใจเล็กๆอยู่หลายยี่ห้อนะครับ อันดับแรกก็คือ หลายท่านรู้ไหมครับว่าก่อนปีใหม่นี้ประเทศไทยได้รับเกียรตินะครับให้เราเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำเป็นอันดับหนึ่งของโลก ไม่มีนายกคนไหนทำได้นะ ไม่มีจริงๆไม่มีพรรคการเมืองใดสามารถทำให้ประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง รวยก็รวยลืมบ้านเลขที่จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีเงินมากน้อยขนาดไหน จนก็จนแทบติดดินมีรัฐบาลชุดนี้เท่านั้นครับพี่น้องที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจไหมครับกับการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ถ้ามั่นใจก็กาเบอร์สามสุรชาติเทียนทองสถานเดียวครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมอยากจะอภิปรายสั้นๆอย่างนี้นะครับ ใครจะว่าลุงตู่อย่างโง่นอย่างนี้ผมไม่ว่าหรอกครับแต่ผมจะเชิญชวนท่านไปว่าด้วยวิธีการกากบาทหมายเลขสามวันอาทิตย์นี้เท่านั้น อีกไม่กี่วันนี้จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีน ผู้นำรัฐบาลไทยก็ยังกรุณาครับวันนี้เปลี่ยนรถไปส่องเลขทะเบียนหรือยัง ไปส่องเลขทะเบียนหรือยังครับถ้ายังอย่าไปเชื่อเพราะงวดนี้เจ้ามือฟาดเรียบ ที่ผมบอกอย่างนี้พี่น้องที่เคารพครับ สิ่งดีๆของแกก็มีแกชอบใบหวย เวลาแกไปไหนคนก็ไปแทงแทงเสร็จก็ไม่น่าเลยกู หวยแปดสิบบาทมีจริงไหมครับ เอาไหนล่ะ ไหนล่ะไหนบอกว่าเข้ามาจะแก้ไขปัญหาราคาหวยแพงไหนบอกเข้ามาจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชาติเราจะเป็นเสือตัวที่หนึ่งของประเทศเราจะเป็นผู้นำในอาเซียน ใครพูด ใจเย็นๆแกบอกหวยดังร้อยยี่สิบ พี่ซื้อที่ไหนผมซื้อแต่หวยดังสี่แผ่นเนี่ยร้อยห้าสิบทั้งนั้น ช่วยเอาไปซื้อสักสองคู่เหอะ เนี่ยท่านประธานที่เคารพครับและพี่น้องประชาชนชาวหลักสี่จตุจักรครับ ผมบอกเลยครับว่า สภาพของสภาบ้านเราที่เรานั่งกันอยู่นี้เนี่ยนะครับคือสมาชิกรัฐสภาหลักสี่และจตุจักร วันอาทิตย์นี้ไม่ต้องไปพูดนโยบายอะไรเยอะแยะครับพรรคเพื่อไทยไทยรักไทยพลังประชาชนของดีมันเหมือนโกฮับเจ้าเก่าแหละครับ โกฮับเจ้าเก่าร้านก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนเวลาใครไปกินก็เข้าร้านนี้ครับ ของสมัยนี้เขาเรียกว่าของโบราณมันดีทั้งนั้นกาแฟก็โบราณครับ แต่ว่าร้านค้าที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ครับว่าเป็นของโบราณก็จริง แต่เรามีคนรุ่นใหม่ที่หลากหลายทำนโยบายให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครครับ หลักสี่จตุจักรผมเรียนแถวแถวลาดพร้าวตั้งแต่เด็กๆผมวิ่งแถวนี้ผมจะเห็นการเติบโตมายุคสุรชาติเทียนทองเนี่ยนะฮะฟู่ฟ้าเหลือเกินตั้งแต่ปีห้าสี่จนถึงห้าเจ็ดทำดีมากๆประยุทธ์ปฏิวัติเฉย ไอเราก็นึกว่าจะปฏิวัติดีน้ำตาจะไหล ใจจะขาด ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง แล้วจริงไหมปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งครับพี่ ฮะ อะไรตกลงจริงหรือไม่จริง พี่น้องที่เคารพครับ ผมก็ใช้บรรยากาศของสภา พรรคเพื่อไทยเนี่ย เสียงแม้จะไม่ได้ครึ่งของรัฐบาล แต่ตอนเราเลือกตั้งชนะเรามาอันดับหนึ่งถูกต้องไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่าโอ้ยเขาไปรวมเสียงสองร้อยห้าสิบสวขออภัยนะครับไม่ได้กราบเท้าคุณพี่สักคนเลย ประชุมที่ ที โอ ที ผมอภิปรายเลยครับท่านนายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบมีสักสองสามคนไม่โหวตให้ท่านผมจะไปกราบเท้าท่านในสภา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่ได้กราบเลย เสียงอ่อน ไม่อยากกราบ พี่น้องที่เคารพครับเป็นบรรยากาศสีสัน แต่ผมอยากจะบอกท่านครับว่า ตรุษจีนค่อยไปวันจันทร์ วันอาทิตย์ตื่นเช้าแปดโมงเข้าคูหากาเบอร์สามก่อนแล้วไปตรุษจีนอย่างมีความสุข วันจ่ายวันเที่ยว ก็จะกลับมาอย่างมีพลังหวยไม่ต้องซื้อเยอะเบอร์สาม เลขเด็ดเลขดังสาม จำอะไรไม่ได้วันอาทิตย์เข้าคูหากาเบอร์สามออกมาเจอแผงลอตเตอรี่ศูนย์สามมีไหม ผมไม่ได้ชี้นำให้ท่านไปซื้อนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าหมายเลขสามนี่เหมาะมากสุรชาติเทียนทองครับพี่น้องที่เคารพครับขอบพระคุณครับ